ครับผมตุ้ยเอกภพนะครับที่ภูมิใจในครีมตัวเนี้ยเพราะว่า ผมมาไปนวดมาแล้วก็เกิด เป็นนวดฝ่าเท้าแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบ ไม่คาดฝันขึ้นก็คือ มีเอฟเฟกต์จากการนวดจึงทำให้เกิดการอักเสบครับแล้วก็ผมก็สืบทราบมาได้ว่า เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วผมเกิดอุบัติเหตุต้องเข้าเฝือกที่โรงพยาบาลก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็หาตัวช่วยเนาะมาเจอ Siamdina เนี่ยครับที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดแล้วก็ทำให้ตอนนี้ อาการหายกลับมาเป็นปกติแล้วครับ
ค่ะก็โชคดีนะคะได้เจอครีมนะคะที่พูดได้เลยนะคะว่าฉุกเฉินนะคะ เป็นอะไรก็ช่วยได้นะคะอย่างส่วนตัวเองนะคะเป็นคนที่ปวดเมื่อยนะคะคอไหล่บ่าเพราะว่าขับรถเดินทางบ่อยนะคะแล้วยาหม่องยาดมส่วนใหญ่จะติดไว้กับตัวแล้วก็กะรถนะคะวันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะได้ Siamdina นะคะสูตรดมแต้มต้อยทานะคะสดชื่นนะคะแล้วก็เมื่อยปวดบ่าไหล่คอนะคะเบานะแล้วก็ยังนะคะช่วยในเรื่องของมีดบาดนะคะเลือดออกนะคะทานะคะโอ้โหค่ะทุกคนคะ หายแบบ ไม่อักเสบอะค่ะเลือดหยุดไหลนะคะสบายมากๆนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่มีปัญหาเขาเรียกว่า มันชอบปวดหัวบ่อยอะค่ะทุกคนก็ถูที่มือนะคะแล้วก็สูดดมนะคะมันโล่งนะคะเบาสบายมากๆนะคะต้องขอบคุณ Siamdina มากๆนะคะที่ทำให้เรานะคะมีชีวิตที่มีความสุขสดชื่นเดินทางไปไหนไม่ต้องกังวลค่ะมี Siamdina สดชื่นค่ะชื่นใจค่ะหอมมากค่ะทุกคนเย็นสบายด้วยค่ะเย็นนานเย็นทนต้อง Siamdina ค่ะขอบคุณค่ะ